โอ้ ไซส์กำลังสวย ว่าล่ะ สวัสดีครับผม มื้อนี้กะมาออกหมายอีกเช่นเคยครับผม หมายที่มาก็คือหมายเก่านะครับผม หมายเดิมครับผม สิมีตัวใหญ่หรือบ่ใหญ่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม ช่องผมก็อาจสิแบบเอาหมดทุกอย่างนะครับเนาะ บ่ว่าสิตกปลา บุญบั้งไฟ หรือว่าคอนเทนต์อย่างต่างๆ นานา คือผมก็สิถ่ายไปเบิดทุกอันนะครับผม คือเป็นช่องฟรีสไตล์นั่นเองครับผม ตอนแรกก็นัดกับอ้ายเพิ่นไว้นะครับผม แต่ว่าอ้ายเพิ่นกลับไปก่อนนะครับผม แต่ว่าผมก็สิลุยต่อนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าเราสิได้ไอ้ช่อนเล็กหรือไอ้ช่อนใหญ่นะครับผม ไปครับผม ไปลุ้นกันครับผม Let's go ลุยกันต่อวัยรุ่น ไป อันนี้เขาเอิ้นว่าปลาหยังครับผม ไผฮู้คอมเมนต์มาครับผม ปลากระทงหรือเปล่าครับผม กระทงน้อยหรือเปล่า ผมก็บ่รู้กัน ใครรู้เม้นมาด้วยครับผม ฮึบ โอ้โห เลย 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 <laughs> นี่คือที่แรกที่ผมสิตีเบิ่งนะครับผม ไม้แรก สองไม้แรกเขาสิตีเบิ่งแถวๆ นี้นะครับผม แถวนี้กับแถวฝุ่นนะครับผม เหยื่อที่ผมสิใส่ก็คือเป็นเหยื่อของเขี้ยวกุดนั่นเองครับ เป็นเหยื่อกบยางนะครับผม ถ้ากบนี่บ่กินผมก็สิเปลี่ยนเหยื่อเป็นเหยื่อแบบกบยาง เขาเอิ้นว่ากบยางเนาะ ใช่ไหม ใช่แหละ ไปครับผม ลุยกัน ว่าสิแห้วหรือว่าสิบ่แห้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับผม ไป ลุยลุย โอ้ ปลาหยังวะ ตกจุ่ม มาตกเบ็ดก็มีเป็ดเล่นน้ำนะครับผม มาซีดเบ็ดก็มีเป็ดเล่นน้ำ <laughs> โอ้ มีเป็ดเล่นน้ำสองตัว มาซีดเบ็ดก็มีเป็ดเล่นน้ำสองตัวครับผม คู่รัก ตายแล้วพุ่น ลอยตะแดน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 ไป ว้าว หนอเป็ดหนอ หมายแตกวะเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้มันบ่กัดนะครับผม มันกัดอยู่สองเทื่อนี่แหละครับผม มันจิบนะครับผม แล้วก็ตีย่ำแล้วครับผม แต่ว่ากะบ่เห็นนะครับผม เดี๋ยวเราขยับไปข้างหน้าอีกจักหน่อยครับผม ไปครับผม วัยรุ่น ลุยกันต่อ มาครับผม ขยับมาแล้ว ตีกันเลยครับผม บ่ถึงฝั่งว่ะ อะไรครับเนี่ย โอ้ ปลาหยังครับเนี่ย โอ้ ใส่ไปตั้งแต่มื้อวานบ่ครับ หรือว่าเพิ่งมาใส่ โอ้ ผมว่าอยู่ปลาหยัง ปลาจุ๊บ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  โอ้ ครับ นี่ครับ ย้ายหมองแล้วครับผม เพราะว่าเพิ่นใส่มองไว้แล้วครับผม เดี๋ยวมันไปติดมองนะครับผม เดี๋ยวเฮามาย้ายอีกข้างหน้ามาทางพี้ครับผม ว่าพอเพิ่นใส่มองแล้วครับผม แต่ว่าข้างหน้าก็มีคนตกคือกันครับผม เดี๋ยวเฮาไปถามเบิ่งว่าได้บ่นะครับ เป็นยังไงนะครับผม มองพอเพิ่นฮอดเป็ดนี่ว่าซั่นพี่น้อง ผมก็ย่างผ่านมาจักหน่อยแล้วครับผม เดี๋ยวผมขึ้นถึงแล้วครับผม ไปครับผม ไปลุ้นกันต่อ Let's go วัยรุ่น ลุยกันต่อ เป็นไงครับ คือได้ลงมาเนี่ย ติด โอ้ ถืกอยู่อ่ะ โอ้ ลงเล่นน้ำแล้วพุ่นอ่ะ ผู้หนึ่งอ่ะ โอ้ ปลาค่อบ่ เพิ่งมาบ่ครับ โอ้ ลงเล่นน้ำเหรอ ปลาติดตอหรือเบ็ดติดตอ ปลาตอบ่ โอ้โห ติดง่าไผ่ ว่าแถวง่าไผ่หลายแถวนี้ หมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นถามเบิ่งกันนะครับผมว่าสิได้ยังไง ปลาตอหรือปลาอีหลีครับผม <laughs> เห็นบ่ล่ะ ได้อยู่บ่ ปลาบ่ ปลายังอยู่บ่ โอ้ ตัวใหญ่บ่ นะครับผม เดี๋ยวเรามาถามลุ้นกันนะครับผม หมดแล้ว <laughs> โอ้ย คนเริ่มเล่นน้ำแล้วครับผม <laughs> เออ เออ มันดำหมดแล้ว <laughs> ดำแล้วผม <laughs> โอ้ ไส้กำลังสวย ว่าล่ะ จักขีดแล้วนั่นน่ะ โอ้ มาแป๊บเดียว พระเจ้าได้ล่ะ เฮาก็ได้อยู่ <laughs> สุดยอดครับ สุดยอด เพิ่นก็ได้ไปแล้วครับผมตัวหนึ่ง เฮากะบ่ได้จักแต้มอยู่ เดี๋ยวเฮาลองตีนี่เบิ่งครับผม ถ้าหม่องนี้บ่คือกะจั่งย้ายย่างขึ้นไปข้างเทิงอีกครับผม ทางนั้นจะตีได้อยู่ เหยื่อไอช่อน ยังติดเลย โอ้ ลม เขาเจ้าได้ไปแล้วตัวหนึ่งครับผม แต่ว่าเฮายังไม่ได้อยู่ครับ <laughs> ตีน้ำลั่นๆ เหยื่อหนูสิงอะครับ บ่กัดแล้วครับผม เดี๋ยวเฮาย่างไปกันเทิงอีกจักหน่อยครับผม ไปครับผม ไปลุ้นลุยกันต่อ โอเคครับผม ผมขอตั้งกล้องแบบนี้นะครับผม เพราะว่าออกแดดแล้วโทรศัพท์มันร้อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับผม <laughs> ได้แล้วตัวนึง <laughs> เฮานี่ได้อยู่ เจ้าได้เหรอ เจ้าได้แล้วไปแล้วครับผม แย่อยู่ เขาเจ้ามาแป๊บเดียวเขาเจ้าได้แล้วครับผม แต่ผมมันจะได้อยู่ <coughs> หม่องนี้บ่กัดนะครับผม ไปครับผม ลุยกันต่อ โอเคครับผม มาฮอด ย่างขึ้นมาอีกนิดนะครับผม หม่องนี้เป็นตามีแล้วครับผม เดี๋ยวเราลองตีเบิ่งครับผม วัยรุ่น ไปครับผม ลุยกันต่อ มีเป็ดด้วยนะครับ โอ้ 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 กอไผ่หลายแท้วะ โอ้ ว่าถึงลมอ่ะ ลมครับผม แต่ว่าเป็นตามีปลามากเลยอะ <laughs> จะมาทางนี้ ขออนุญาตนั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วก็สิเปลี่ยนเหยื่อ เหยื่อผมขาดอีกแล้ว โอ้ เขาเจ้ามาแป๊บเดียวเขาเจ้าได้แล้วครับผม แต่ว่าเฮาก็เพิ่งมากัน แต่ว่ายังบ่หมานครับ ยังบ่หมาน ยังบ่ได้ ถิ่ม ขาดแล้ว โอ้ เป็นตามีปลาครับหม่องนี้ แต่ว่า เดี๋ยวหาหม่องยืนตีครับ เจ้ามาแป๊บเดียวเขาเจ้าได้ แต่ว่าเฮายังบ่ได้นะครับผม เปลี่ยนเหยื่อก่อน เหยื่อหนูซิงนะครับ ไอช่อนชอบ แต่ว่าผมน่าจะยังบ่มีดวงนะครับ <laughs> ผมน่าจะยังบ่มีดวง ชึบ ปัก ไอช่อนชอบ เหยื่อหนูซิง โอเคครับ ผมจะตั้งกล้องนี่นะครับ เพราะว่ามันแดดนะครับผม เพราะว่าหม่องนี้บ่มีฮ่มเลยครับ นี่ แถวนี้บ่มีฮ่มเลย ผมสิย่างตกไปประมาณช่วงนี้ครับ ไปยืนซื่อๆ นี่แหละครับเนาะ ผมสิตกอยู่เลาะๆ นี่แหละครับผม ไปครับผม ลุย ลุยกันต่อ ผมว่าบ่ฮู้ว่าไมค์สิฮอดบ่ <coughs> น่าจะถึงอยู่นะ แค่นี้ น่าจะสัญญาณไม่ขาดไม่หายนะ เนี่ย ตรงเนี้ย น่ามีปลาอยู่มากเลย แต่มันลมอ่ะ เนี่ย ลมว่ะ ไอ้ช่อนไปไหนวะ ช่อน เออ อุ้ย หญ้าแทงตีน ช่อนไปไหนวะ โอ้ หม่องนี้บ่มีโตกัดเลยนะครับผม น่าจะบ่มีโตอยู่ ตีตั้งแต่หลายไม้แล้วครับผม เดี๋ยวเฮาลองย้อนกลับไปทางเก่าเบิ่งนะครับผม ไปครับผม วัยรุ่น ลุยกันต่อ Let's go โอเคครับ เฮาย่างย้อนกลับมาแล้วครับผม เดี๋ยวเฮาลองตีบริเวณนี้เบิ่งนะครับผม จะมีโตอยู่บ่ครับผม ไปครับผม ลุยกันต่อ โอเคครับวัยรุ่น สรุปแล้วก็แห้วครับผม <laughs> มื้อนี้แห้วแล้วครับผม เพราะว่าย่างอ้อมแล้วก็บ่กัดจักโตแล้วครับผม ก็ตามนั้นแหละครับผม มื้อนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม แห้วแล้วครับ บ่กัดแล้วครับผม เขาเจ้ามาตีไม้สองไม้ก็ได้แล้วครับผม ผมย่างอ้อมห้วยอยู่ บ่ได้จักตัวครับผม กัดอยู่แต่ว่าก็กัดบ่ติดครับผม แต่ก็ย้ำ ย้ำแล้วย้ำอีกแล้วครับ แต่ว่าก็บ่ตึกครับผม บ่โดนนะครับผม บ่เห็นเสียนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ผมผู้ใดมักกะขอไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับผม ขอไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม มื้อนี้บ่ได้สักแต้มครับ กลับบ้านครับผม หิวข้าวแล้ว ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม ไป เดี๋ยวสิบ่าย 3 4 โมงแล้วครับผม เดี๋ยวผมก็จะเมือหิว เมือกินข้าวแล้วครับผม หิวข้าวแล้วครับผม มื้อนี้แห้วนะครับผม ไป ไปพ้อกันคลิปหน้าวัยรุ่น Let's go.